สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้ครูพี่อ้อยจะพาทุกคนนะคะมาดูขั้นตอนในการที่เรานะคะจะทำการสมัคร Hype World กันนะคะซึ่งตอนนี้ Hype World ก็กำลังเป็นที่ สนใจของผู้คนมากนะเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดแล้วก็ทุกคนต้องหารายได้เพิ่มกันเนาะและที่สำคัญ Hype World นะคะเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 8 เมษายนนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นนะคนก็เลยสนใจกันเยอะครูพี่อ้อยนะคะจะให้ทุกคนดูนะขั้นตอนในการสมัครใครที่กดเข้ามาในห้องสนใจนะคะ Open Chat เป็นห้อง Hype World ที่ครูเปิดไว้นะคะให้เราเข้ามาแล้วทำตามขั้นตอนตรงนี้เลยนะคะสังเกตว่าเมื่อเข้ามาในกลุ่มแล้วนะคะก็จะมีขั้นตอนต่างๆให้เรานะตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะคะก็คือนะซื้อคูปองก่อนเลยนะคะซึ่งการซื้อคูปองเนี่ยให้เรานะทำการโอนเงินไปที่บริษัทนะคะ World Catcher ก่อนเลยเพื่อทำการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ ซื้อ e-คูปองจากระบบ Hype กันนะคะนะเพื่อนๆก็ดูตรงนี้นะคะครูพี่อ้อยทำไว้ละนะให้เพื่อนๆนะคะโอนเงินไปนะคะที่ตรงบัญชีธนาคารกสิกรไทยตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็แนบสลิปโอนเงินนะคะแล้วก็ แจ้งจำนวนไปที่ LINE แอดบริษัทนะคะก็ LINE แอดบริษัทนะก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็ทำการคลิกนะคะทำการแอดไลน์บริษัทไปเลยนะเดี๋ยวครูพี่อ้อยจะคลิกให้ดูนะคะว่า LINE แอดบริษัทนะคะหน้าตาเป็นยังไงนะครูคลิกเข้าไปเลยค่ะนะแล้วก็กดเปิดนะคะซึ่งครูพี่อ้อยแอดไลน์ไว้เรียบร้อยละเห็นไหมคะนะก็ครูพี่อ้อยได้ทำการ โอนเงินนะคะจำนวน 1,750 บาทนะคะไปให้กับทางแอดมินแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทางแอดมินนะคะก็ได้ส่งนะคะ e-คูปองมาให้ครูนะคะครูพี่อ้อยส่งสลิปไปแล้วก็แจ้งแอดมินว่าซื้อ e-คูปองค่ะนะคะตามรูปนี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวทางแอดมินนะคะก็จะส่ง e-คูปองมาให้เรานะคะ e-คูปองก็จะเป็นหน้าตาแบบประมาณนี้นะคะเขาก็จะพิมพ์มาเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคัดลอก e-คูปองนะคะเอาไปวางไว้นะคะตรงเนี่ยนะคะ ตรงแชทหรือว่าตรงไลน์ส่วนตัวของเรานะคะเพื่อที่เราจะได้ทำการใส่ข้อมูลตรงนี้ไปด้วยหลังจากที่เราผ่าน step แรกนะคะในการซื้อ e-คูปองเรียบร้อยให้เพื่อนๆนะคะไปทำการคลิกลิงก์ของผู้ที่นะแชร์ลิงก์มาให้เราเนาะนะคะถ้าเป็นลิงก์ของครูนะก็สามารถเข้าไปในกลุ่มนะคะ Open Chat แล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์ของครูได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนมีลิงก์ของเพื่อนก็ให้คลิกที่ลิงก์ของเพื่อนเลยนะโอเคค่ะครูจะทำการคลิกที่ลิงก์นะของครูเลยนะคะคลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วกดเปิดเลยนะคะ เสร็จแล้วรอสักครู่เห็นไหมคะระบบพามาที่หน้าลงทะเบียนละให้เพื่อนๆนะทำการใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อเต็มนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะตามรายละเอียดตรงหน้านี้นะคะแต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆนะคะ สมัครเรียบร้อยนะคะมีลิงก์ของตัวเองละเพื่อนๆสามารถกดนะคะตรงเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะคะครูพี่อ้อยขออนุญาตใส่ข้อมูลสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะครูใส่ชื่อนะคะของคนที่จะสมัครแล้ว แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะคะที่จะทำการลงทะเบียนกับ Hype World กันนะ ซึ่ง 1 เบอร์โทรศัพท์นะคะสามารถสมัครได้ต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะคะนะครูจะกดนะคะทีนี้ครูจะกดรับ OTP ตรงนี้เลยนะคะ สักครู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเรากดไปแล้วนะคะ ระบบนะคะก็จะทำการรันนะคะ ประมาณ 120 วินาทีค่ะนะเบอร์โทรนะคะที่สมัครไว้ก็จะมีโค้ดส่งไปให้นะคะ เดี๋ยวครูไปเอาโค้ดสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะครูจะใส่รหัสผ่านนะคะ2บรรทัดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่รหัสผ่านเป็นตัวเลข 6 ตัวนะคะ แล้วก็ให้เหมือนกันด้วยนะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ ให้เราใส่รหัสอ้างอิง ซึ่งรหัสอ้างอิงเนี่ยนะคะก็จะเป็นโค้ดนะคะที่ คนที่แนะนำเรานะคะ เราก็ไปขอรหัสกับเขามานะคะ เดี๋ยวครูไปเอารหัสอ้างอิงของผู้แนะนำสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครูพี่อ้อยใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้เรานะคะ กดไปที่คำว่าดำเนินการเลยนะคะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ระบบก็จะให้เรานะใส่นะคะ ประเทศนะคะ เราก็เลือกเป็นประเทศที่เราอยู่นะ Hype World สามารถสมัครได้ทั่วโลกนะคะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วก็ใส่ที่อยู่ของเรานะคะครูจะใส่ที่อยู่นะคะที่ คนที่เขาลงทะเบียนสักครู่ค่ะ โอเคค่ะครูพี่อ้อยใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวแรกนะตรงหมายเหตุไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะคะเสร็จแล้วกดนะคะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงแถบสีฟ้าเทาข้างล่างนะคะครูกดไปเลยค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยละทีนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าระบบจะพามาที่หน้าชำระเงินนะ ซึ่งสำหรับ PayPal กับนะบัตรเครดิตนะคะเร็วๆนี้นะ แต่ว่าสำหรับ คูปองอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือนะคะ e-คูปองที่เราได้มาจากแอดมินนะที่เขาส่งให้เมื่อตอนช่วงต้นๆที่ครูพี่อ้อยทำให้ดูนะ เขาก็จะบังคับให้เราใส่เป็น e-คูปองเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ให้เรานะคะไปทำการนะคะเอานะคะ e-คูปองซึ่งครูพี่อ้อยเซฟมาไว้แล้วนะคะ ไปคัดลอกมานะคะ เพื่อนๆก็นะคะทำตาม step ครูแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะก็ให้เพื่อนๆนะคะ นะคะ ใส่ e คูปองลงไปนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ เมื่อครูกดเลือกที่ e คูปองนะคะ ระบบก็จะพามาที่หน้านะคะ ที่จะให้ใส่ e คูปองอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็นะคะมากดวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดชำระเงินนะคะ เสร็จสิ้นเลยนะคะ นะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเมื่อเรานะคะทำการนะคะชำระเงินนะคะตาม step ตามขั้นตอนกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ใส่ e-คูปองเสร็จระบบนะคะก็จะพามาที่หน้านะคะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราทำการลงทะเบียนนะคะสมัครไป 1,750 บาทเราจะได้สเปรย์นะคะ5 ขวดนะคะซึ่งสเปรย์นี้ก็เป็นสเปรย์เมาส์กัญชงนะคะเพื่อที่จะได้ป้องกัน เชื้อโควิดหรือว่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสที่จะนะคะลงสู่ปอดเรานะก็ถือว่าเป็นสินค้าที่คุณภาพดีมากๆนะคะเอาล่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูพี่อ้อยก็สาธิตให้ทุกคนดูวิธีสมัครเรียบร้อยละมาจนถึงหน้านี้นะคะให้เรากดเลือกนะคะ สินค้าที่เรานะคะทำการ เลือกไว้นะคะซึ่งตอนนี้ก็จะมีสินค้าเป็นแค่สเปรย์กัญชงเท่านั้นนะเพื่อนๆกดนะคะตรงคำว่าส่งเลยนะคะ เลือกสินค้าก่อนนะคะเขาก็จะให้เราคลิกที่ตรงนี้ก่อนนั่นเองนะคะเพื่อนๆคลิกตรงนี้ก่อนนะ โอเคเสร็จแล้วกดส่งเลยนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะสำเร็จนะคะเรียบร้อยละนะคะ